สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน เรื่องงานค่อนข้างดีเลยค่ะ ไม่ว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือคนที่ทำงานออฟฟิศ มีโอกาสสูงนะคะที่จะประสบความสำเร็จ ในกรณีคนที่ทำงานบริษัท คุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย ให้ทำงานใหญ่ มีโปรเจกต์ใหญ่ เป็นงานที่ค่อนข้างจริงจัง มีโอกาสได้ present โชว์ผลงานของตัวเอง คุณก็สามารถทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ คุณจะได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นที่สนใจ เป็นที่จับตามองของคนรอบข้างค่ะ แถมมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับรางวัล หรือได้รับการชื่นชมยกย่อง แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็ต้องระวังสายตาจากคนรอบข้าง เพราะถ้าโดดเด่นมากเกินไป ก็อาจจะมีคนหมั่นไส้ หรือมีคนไม่ชอบคุณ ซึ่งอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ภายหลังได้นะคะ ส่วนใครที่กำลังรอเรียกเข้าทำงาน คุณจะได้รับการตอบรับ หรือได้เริ่มงานใหม่ค่ะ การเงินให้ระมัดระวัง เพราะอาจจะมีเหตุ มีเรื่องของความผิดพลาด ลงทุนไปแล้วอาจจะไม่ได้กำไรตามที่คาดคิดไว้ ระวังเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยง ใช้เงินแบบผิดที่ผิดทาง หรืออาจจะเจอปัญหาเรื่องเงินเพราะความประมาทของเราเองได้นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ คนรักของคุณถือว่าเป็นคู่ดั้งเดิมของคุณเลยค่ะ มีดวงวาสนาที่ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน ให้ระวังการเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเขามากเกินไป อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดใจได้ค่ะ และถ้าได้คู่ที่อายุมากกว่า เขาจะดูแล take care เราอย่างดี จนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกกระดุกกระดิกไปไหนไม่ได้เลย จัดการทุกอย่างจนรู้สึกอึดอัด เพราะฉะนั้นต้องคิดซะว่าเพราะเขารักเรา เขาถึงทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างให้กับเรานะคะ ความรักสำหรับคนโสด ถ้าตอนนี้ยังไม่มีคู่ ไม่ต้องว้าวุ่นใจไปนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลไป เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอเท่านั้นเอง เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกับเขาคนนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนถ้าใครที่กำลังคุยคุยกันอยู่ ก็ระวังในเรื่องของการที่เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขามากเกินไปนะคะ จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์ มันจะสืบทอดมาถึงเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ให้ระวังในเรื่องข้อมือ ถือของหนักทำให้เรามีอาการปวดข้อไม้ข้อมือนะคะ โชคลาภไม่มีค่ะ แนะนำว่าให้พักการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนนะคะ